สะพานพระราม2สรุป คนตุยไปแล้ว ตั้งแต่ก่อสร้าง ทางด่วนนี่มาใช่ไหมฮะ123ชีวิตแล้ว123ศพแล้วมั้งครับ มันเกิดอุบัติเหตุเรื่อยไงผมไม่รู้ว่าเทคโนโลยีเรามันไม่ทันสมัยหรือยังไงก็ไม่รู้ ผมว่าอยู่ที่ผู้รับเหมาก่อสร้างเทคโนโลยีไม่ทันสมัยนะไม่เก่งนะถ้าอย่างนั้นประเทศจีนเนี่ยที่เขาสร้างข้ามหุบเขาเลยเนี่ย มันคง เกิดอุบัติเหตุเยอะกว่านี้นะครับผมว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้มันต้อง เปลี่ยนผู้รับเหมาเลยนะ ในสัญญา จ้างเนี่ยนะครับ เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ต้องเปลี่ยนผู้รับเหมาเลย ถือว่าท่านไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุมงาน ต้องเปลี่ยนเลยครับจัดการประมูลใหม่แต่ผมคิดว่าไอ้บริษัทที่ได้รับการประมูลเนี่ย อาจจะไปจ้างช่วงมากกว่านะ มันต้องสอบผู้รับผิดชอบนะครับของ เจ้าของโครงการเนี่ยจะต้องออกมาพูดข้อเท็จจริงให้ประชาชนรู้ว่าบริษัทนี้ไอ้บริษัท A ได้รับสัมปทานไป เป็นคู่สัญญาแต่ไปขายงานให้บริษัท B บริษัท C แล้วคนมันก็ หวัดดีโลกเครื่องมือเครื่องจักรมันก็ไม่พร้อมนะครับเครื่องมือเครื่องจักรก็ไม่พร้อมมันถึงเกิดความผิดพลาด ชีวิตคนหนึ่งชีวิตก็มีคุณค่า นะครับ ใช่ ไอ้บริษัท A ที่ได้สัมปทานไปมันก็กินหัวคิวไปเฉยๆอ่ะ ครับแดกเงินไปนะครับไปขายเงินให้บริษัท B บริษัท C บริษัท B กับ C มัน โดนกดกินกำไรไป มันก็ทำไม่ได้มันก็ต้องลดจำนวน เหล็กจำนวนปูน นะครับ มันถึงเกิดอุบัติเหตุได้ ไอ้ทาง เหล็กมันก็เหล็กปลอมก็มีนะ เหมือนกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเข้าไปจับเหล็กไม่ได้คุณภาพเหล็กปลอม ผมว่า ต้องมีมาตรการลงโทษ แก้ไขสัญญา ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับ ครั้งแรกเนี่ย ก็ต้องตักเตือนแต่พอครั้งสองต้องยกเลิกสัญญาเลย นะครับ ให้บริษัทอื่นเขาเข้ามา และ บอกชดใช้ ศพละ1 ล้านบาทผมว่ามันน้อยไป นะครับ บริษัทประกันเนี่ย บุคคลที่3เนี่ยเขาก็ให้แล้วล้านบาทเนี่ยนะฮะ มันน้อยไปครับ เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับผมคิดว่าบริษัทเนี่ยเขามีประกันอยู่แล้วไม่ใช่ท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย พอมีเหตุอะไรก็บริษัทประกันรับผิดชอบไปนะฮะ มันต้องให้บริษัทเจ้าของโครงการแสดงความเห็นใจกับลูกน้องด้วยที่เขาเสี่ยงชีวิตถึงแม้เขาจะเป็นมอญพม่าอะไรก็จริงนะครับ มา แม่ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนี้แล้วครับ เพราะว่ามันสูญเสีย ทางความเจริญ เกิดขึ้นแล้ว ต้องสูญเสียชีวิต123ชีวิตแล้วตุยไป นะฮะ จะต้องตั้งเป็นถนน123 123นะครับ123ผมก็ไม่รู้ตัวเลขแน่นอนนะครับเห็นตามข่าวนะครับ เห็นตามข่าวว่าเสียชีวิตไปบาดเจ็บเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตุยไป123ศพแล้วมันหนักไปนะ ฮะ มันหนักไป คนงานก็ไม่รู้แล้วครับ ผู้รับเหมาบอกว่าให้ผูกอย่างนี้มันก็ผูกครับ นะฮะมันอยู่ที่คนคุมงานครับ คนคุมงานนะครับ วิศวกรที่คุมงานนะครับ ผมสงสารคนงานครับเขาทำงาน ตากแดดเหนื่อยค่าแรงก็น้อย และต้องไปเสี่ยงชีวิตถึงเขาจะเป็นคนพม่าคนมอญคนเขมรคนลาวก็ช่างนะครับ อย่าไปเห็นชีวิตเขาไม่มีคุณค่านะครับมา ผมไม่รู้ครับประธานโทษผมไม่รู้ว่าบริษัทอะไรรับเหมาได้ประมูลได้นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าคงเป็นการขายช่วงไปมากกว่านะครับ มีบริษัทที่มาแบ่งงานรับช่วงไปมากกว่าถ้าระดับบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วเนี่ยมาตรฐานเขาคงสูง นะครับ ไม่รู้บริษัทอะไรนะฮะ ไอ้ที่ว่าข่าวฆาตกรรมแล้วก็ฆาตกรรมคน ผู้ชายใช่ไหมฮะแล้วบอกเป็นคนบ้ามันน่าจะสติไม่ดีจริงๆนะ สติไม่ดีจริงๆก็คือบ้าจริงๆอะฮะบ้าจริงๆฮะ แต่คุณ คนอย่างนี้ให้อยู่ในสังคมอันตรายนะ มาเนี่ยนะครับให้อยู่ในสังคมอันตรายนะ ผมนี่ ถ้าบ้าๆอย่างนี้มันอยู่ใกล้ผมผมไม่เอาแล้วครับให้ไปไกลๆผมนะผมเป็นคนระแวงนะครับ ใช่มันป่วยจิตเวชไงป่วยจิตเวชนะครับฆ่าคนแล้วก็ออกมา แล้วมาก่อเหตุอีกโอ้แล้วมันทารุณโหดร้าย แม่อีเวนนี่ควรให้ไปเกิดใหม่ครับมึงจะบ้าเบ้ออะไรก็ นะครับ ไม่งั้นก็ต้องมีคุกขังคนบ้าไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมานะครับ มันบ้าถ้าบ้าฆ่าคนนี่มันไม่รู้อยู่กับผมนี่มึงไปเกิดใหม่ดีกว่านะเผื่อจะเป็นลูกคนร่ำคนรวยแต่ว่าเราก็ทำเด็กทำผู้หญิงไม่ลง นะฮะ ทำเด็กทำผู้หญิงไม่ลง มันไม่ไหวครับ <coughs> ไม่ใช่ไปยิงไปฆ่าเขานะครับแต่ว่าคุณอย่ามาอยู่ในสังคมเลยนะครับ357กับ9 มมอะไรใช่357ง่ายฮะ357ใช้ง่ายอะไรที่มันไม่ได้เป็นการต่อสู้ติดพันคุณใช้รีวอลเวอร์ไป แต่อะไรที่มันเป็นการต่อสู้ติดพันแล้วรีวอลเวอร์คุณไม่สามารถที่จะบรรจุกระสุนทันแล้วครับ คือถ้ามันบ้าแล้วมันเดินไม่ได้อ่ะคุณ ถ้ามันบ้าแล้วมันเดินไม่ได้ขามันง่อยเปี้ยเสียขามันอาจจะไปโดนไม้ ไปหรือ ข้อเท้ามันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็คงไม่ไปฆ่าใครได้อีกละมั้งมานะฮะ มันไม่ถึงกับเป็นกระตายหรอกครับแต่ว่ามันต้อง ไปทำร้ายคนอื่นไม่ได้ นะฮะมันต้องไปทำร้ายคนอื่นไม่ได้ไม่อย่างนั้นนี่มันก่อเหตุ ฆาตกรรมมา2 ครั้งแล้วนะออกคุกมาก็มาก่อเหตุอีกสวัสดีครับสวัสดีก็ มันไม่ได้นะครับ มันต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเดินไม่ได้อะหรือมันมองไม่เห็นเนี่ยนะฮะ ไม่ให้ไปก่อเหตุ กับคนอื่นเป็นเวรเป็นกรรมกันเลยครับ ไอ้เนี่ยไอ้คุณจะซื้อกระบอกแรกเป็น.45อยู่ที่นายทะเบียนลูก ถ้าคุณจะไปขอซื้อเนี่ยอยู่นายทะเบียนนะครับถ้านายทะเบียนท่านอนุญาตนี่ก็ได้ถ้าเรารับราชการนะเป็นทหารตำรวจเจ้าที่ฝ่ายปกครองปราบปรามอะไรอำนาจอยู่ที่นายทะเบียนเต็มๆเลยครับ บางทีนักกีฬาอายุ21 22 ปียังขอ.45 .44 ได้เลยเขาก็หลบไปอ้างว่าเพื่อการกีฬานะครับ จิติสามทอง ไม่ใช่โดนย้ายพันเอกจิติสามทองขุนดงสองผมนะครับคือจิติสามทองเนี่ย เขาเป็นผู้กำกับสืบสวนจังหวัด สิงห์บุรีอยู่เขาก็อยู่มีความสุขเขาครับเจียมมีเจียมอยู่ ในขณะที่ เพื่อนร่วมรุ่น ในร้อยตำรวจรุ่น43เนี่ยไอ้ไม้เนี่ยได้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ ไม้แล้วก็ ไอ้อิดนี่ได้เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไอ้จิติก็ได้เป็นแค่พันตำรวจเอกครับนะครับ มีเพื่อนเขาคนหนึ่งครับรุ่นเดียวกันเนี่ยอยู่ภาค6นะครับอยู่ภาค6แล้วก็คุณแม่เขาป่วยหนัก คุณแม่เขาป่วยหนักเขาก็อยากจะ ย้ายมาภาคหนึ่ง เพื่อกลับมาดูแลคุณแม่เขานะครับ มันเข้ายากอยู่แล้วภาคหนึ่ง ไอ้จิติก็เสียสละให้เพื่อนนะครับ มาถ้ากูไม่ไปสับเปลี่ยนกับมึงมึงก็ย้ายมาไม่ได้จิติเลยสมัครใจไปอยู่ภาค6ครับ เขาก็จะไปอยู่ที่ไหนก็สุดแท้แต่ผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้บังคับบัญชาก็เลยให้มาเป็นผู้กำกับสืบจังหวัด อุทัยธานี นะครับ มันไม่ไกลกันไม่ไกลกันนะครับจิตินี่เขา ไป อยู่ไหนก็ได้ครับก็เห็นแก่เพื่อนนะครับเห็นแก่เพื่อนนะครับก็ไปอยู่อุทัยธานี อุทัยธานีผู้บังคับการก็ ใจดีรุ่นเดียวกับจิติครับในร้อยตำรวจรุ่น43เหมือนกันนะครับเขาก็ปรึกษาผมว่าอย่างนี้นะพี่ผมก็บอกดี อยู่ตรงไหนมีความสุขใจก็เอาเถอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยมไปหามันนะครับไปกางเต็นท์นอนที่ บ้านไร่อุทัยธานีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมกับสมหมายไม่สนิทกันครับ นะครับ ไม่สนิทกันนะครับ เดินคนละทางนะครับทำงานคนละสไตล์ครับ ท่านอุทัยธานีนี้ท่านชาดาไทยเศรษฐ์อยู่ครับ